ช่วงสายๆ3 โมงกว่า อากาศร้อนๆครับวันนี้วันที่ 29 เมษายน 2566 ผมอยู่ที่ ตลาดสดโขงเจียมครับอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาที่โขงเจียมติดแม่น้ำมูล ตลาดก็เลยมีปลาแม่น้ำมูล และแม่น้ำโขงนะครับ เพราะว่าตรงนี้ ทางด้านทิศตะวันออกเป็นแม่น้ำสองสีนะครับ แม่น้ำมูลไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ ก็เลยมีปลานะครับที่ตลาด สวัสดีครับที่นี่เขาเอิ้นปลาหยังครับนี่
ปลาบักบานครับ
ปลาปากบาน
บักบาน
บากบาน อ๋อ
ตัวน้อยตัวใหญ่
เขาได้จากน้ำโขงหรือน้ำมูลครับนี่
น้ำโขงครับ
น้ำโขงเนาะ
น้ำมูลมันจะมีแต่ปลาน้อยปลาขาว
อ๋อแม่น้ำมูลมีแต่ปลาน้อยปลาขาว
มีแต่ปลาใหญ่ครับ
แต่ว่าตัวใหญ่ๆจังซี่นี่มาจากแม่น้ำโขงเนาะ
ครับผม
ปลาบากบานว่าที่นี่ หรือปลาโจกหน้าตาคือปลาโจก
แม่น คล้ายๆกันแต่ว่ามันจะมันกว่าปลาโจก
อ๋อ
ตัวใหญ่กว่า
ตัวนี้ว่าแม่นสิ5 โลพุ่นบ่นี่
พูดแล้วประมาณ5-6 โล
5-6 โลครับตัวนี้ ตัวใหญ่มากครับนี่ รับซื้อมากฮึพ่อค้าไปหาเองจับเอง
รับซื้อครับ
ตามหมู่บ้าน
แม่นครับ
ในโขงเจียมนี่บ่ครับ
แม่นเขาก็เอาเรือเลาะซื้อ เรือเลาะโขงแลนเขาก็ดักทายไว้ เขากับ
อ๋อพ่อค้านี่ก็คือนั่งเรือแล้วก็ไปตามจุดที่เขา
แม่นเขาดักทายไว้
ใส่หม้องที่เขาดักคาย
ใส่หม้อเขากับปลาไป เขาก็ไปซื้อน้ำเขาเขาได้เขาก็ขายให้
ครับ แสดงว่าตอนไปเอาปลานี่ไปตอนเช้าหรือไปตอนแลง
เช่าครับ ตื่นเช้ามากก็ตื่นเช้าแม่นเขาก็
ตอนเช้าเลยเนาะ อ๋อเพื่อที่จะได้มาขายที่ตลาดเนาะ
ครับ
ปลาโจกใหญ่เด้อนี่ โลเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้มันโลละ150ครับตัวใหญ่
โลละ150ครับ ตัวนี้ไส้น้อย
ครับ
ตัวนี้ดำๆนี่ปลา
โอ้ยอันนี้เป็นปลานิ่นตัวนี้ปลานิ่นตัวนี้บ่แม่นปลาโขง
อ๋อปลานิ่นเนาะ ปลานิ่นตัวนี้ปลาหยังเขาเอิ่น
ตัวนี้ปลาเพาะ
ปลาเพาะปลาเพาะเคยกินอยู่
ปลาเพาะตัวใหญ่
ในร้านอาหารเขาไปต้
แมนตัวใหญ่มันเข้าไปต้ม
มยำปลาเพาะ
ยำปลาเพาะ
ครับ
แซ่บเนื้อมันแน่น
ตัวนี้ปลาบึกบ่
แมนบึกน้อยจ้ะ
อ๋อปลาบึกน้อยด้วยนี่
ตัวใหญ่ก็มี
ตัวใหญ่มัน หนังมันหนาโพดเคยกินอยู่หนังมันเหนียว
แมน อันเมื่อนั้นเขาได้70 โลนะมื้อซื่นนี่
อ๋อ
คืออวน
ครับ
อยู่นี่ก็มีอยู่นี่
ดักคายเอาบ่ม่อง
อวนน้ำ
อวน
ตัวใหญ่ก็อวน
อ๋อ
บ่ได้เอา ซื้อมาบ่ได้เอามาตัวหนึงประมาณ10 โลนี่แหละ
ปลาบึก แต่ว่าผมว่าใส่นี่กำลังพอกิน หนังมันบ่เหนียวแห้ง <laughs> ไอ้ตัวใส่50
แม่นพอดีซ้ำ
โล80 โลหนัง
โอ้ยหนัง
ปานไอ้หมูปลาน่ะ
พูละกับหมูป่า เหนียวตุย
<laughs> หนังหนา ตัวนี้มาเฮ็ดปลาลาปลาแดกเนาะนี่
จ้าเป็นปลาหน่อยปลาขวดตอนนี้
ปลาน้อย ปลาหยังเขามาเฮ็ด
เป็นปลาขาว
ปลาขาวเนาะ
ปลาบักม่างปลา สอยปลา
ปลาขาวปลาซอยอ๋อ
หลายอย่าง
โหลจักบาทครับนี่ถ้าเป็นปลาร้า
200 จ้า
โหลละ 200
โลละ 200
ปลาเนื้ออ่อนเนาะนี่ ปลาเนื้ออ่อนปลายอน นี่ปลาเผาะครับนี่ปลาเผาะ ช่วงสายๆผมนึกว่าตลาดเขาจะวายแล้วแสดงว่าเขาขายทั้งวันไหม
บ่ครับจะน้อยก็เลิก
ประมาณก่อนเที่ยงเขาก็เลิกแล้วเนาะ
แม่นครับตอนเที่ยง
โอ้แสดงว่าผมโชคดีแหละ ตอนนี้ก็ประมาณกำลังจะ4 โมงแล้วครับ บรรยากาศที่ตลาดโขงเจียมก็พ่อค้าแม่ค้ายังมีอยู่นะครับ แม้จะสายแล้วนะแต่ว่าอีกสักหน่อยก่อนเที่ยงตลาดก็จะวายแล้วแล้วก็จะมีใหม่ช่วงเย็นเนาะพี่
ครับผม
นี่เป็นปลาส้มครับนี่ปลาส้ม ปลาส้มเขาขายจังไดอ๋อนี่150ครับ ปลาส้มปลาส้มปลาโจกอะครับแม่ค่ะ ปลาโจกนะครับเขามาทำปลาส้มเนี่ย ตัวนี้ปลาตะเพียนไหม
ค่ะตะเพียน
ปลาตะเพียนใหญ่ครับ150ตัวนี้แหนมเนาะ แหนม ถุงจักบาทครับนี่
100เดียว
100แหนมปลากรายไหม
ค่ะ
แหนมปลากราย100ครับ ทอดกินน่าอร่อยมากเลยกินดิบก็ได้ ตัวนี้หม่ำบ่ครับ
จ้าจ้ะ
หม่ำ จากเครื่องในปลาเนาะนี่วิธีการทำครับเนี่ย
ผสมบ่จ้า
นี่หม่ำนะ
พ่อด่างฟ้านี่ให้แน่
นี่บอกเครื่องใส่หม่ำ
พ่ออันนี้มันเป็นแล้วจ้ะ
อ๋อหม่ำเป็นแล้ว
เป็นแล้วกินได้เลยจ้า
ตัวนี้บ่ท่านเป็น
ย่างค่ะ
แต่ว่าก็กินได้บ่แมนบ่กินได้บ่
ต้องทำให้สุกก่อน
ต้องทำให้สุกก่อนเอาไปมกใส่ใบตองเนาะ
แม่น
อ๋อนี่หม่ำครับ แต่ละพื้นที่เขาจะไม่เหมือนกันนะวิธีการทำหม่ำตัวนี้เขาเฮ็ดจากใส่ปลา
ค่ะใส่ปลา
จากกระเพาะปลาใส่ปลาเครื่องในเนาะแต่เขาเอาขี้ออกบ่
ค่ะเอาออก
เอาเฉพาะพวกใส่พวกหยังมันเนาะเครื่องในมัน
เอา
ตัวนี้แปรรูปนะครับในส่วนของปลาแปรรูป แหนมปลาส้ม
มันมาอย่าง
ตัวนี้ปลาแห้งครับนี่
บ่
ปลาแห้ง ปลาลมควันนี่ถุงจักบาทครับ
ถุงละ100ค่ะ
ถุงละ100นะนี่ เขาเอาปลาอย่างเห็ดนี่ปลาย่อนบ่
แม่นจ้ะ
ปลายอนครับนี่
เอากันมาดื่ม
อ๋อตัวนี้หม่ำ ขายยังไงครับพี่
ร้อยเดียวครับผม
ร้อยเดียว
ครับผม
โอ้ เอาไปยังกินแสบ
บางคนเขาไปกินดิบครับผม
กินดิบเลยบ่
ครับขัวไปขัวเสียเพื่อนครับ
อ๋อไปขั่วเนาะ
ครับ
หมกใส่ใบตอง
แม่นครับผมใส่ใบตองกับแซ่บหอมดีครับ
หม่ำปลาด้วยครับนี่ จากวัตถุดิบก็คือใช้เครื่องในปลาเครื่องในปลานี่ปลาผสมกันเลยบ่
เครื่องในปลาบ่ครับ
หรือปลาหลายๆชนิดผสมกันเครื่องในมัน
ส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนครับผม
อ๋อส่วนใหญ่จะเอาปลาตะเพียนใส่ปลาตะเพียนมาเห็ด
ครับปลาท้องถิ่นมันก็ หลายนะครับเลยเอามาแปรรูปครับผม
อ๋อครับครับครับ ตัวนี้ปลาส้ม ปลาส้มตัวนี้ปลากรายหรือมั้งเนาะ
ครับผมปลากาย
เนื้อปลากรายครับเนี่ยถุงจักบาทครับนี่
30 บาทครับ
ถุงละ30 บาทเด้อนี่ ปลาส้มตัวเล็กนี่ปลาตัวเล็กครับปลาขาว
50อันนั้น 30ตัวเล็ก
ตัวนี้ 50 ครับ
ถุงเล็กนั่นแม่นเบิด
ถุงเล็ก30ครับนี่ ตัวนี้ยังใหญ่
อันนี้ไข่ปลาจ้ะ
ไข่ปลาอย่างนอ
เป็นปลาสูตรเป็นปลาปากเป็นปลาอันนี้ละใส่กัน
ปลาโสดปลาปาก
เออปลาบักม่างแน่
อ๋อมาร่วมกัน อ๋อเขาใส่กระเทียมใส่พริก
ใส่กระเทียม
เขาปรุงบ่ครับนี่แม่
เป็นแนวแซ่บแนวจ้ะ
ใส่เกลือใส่หยังเครื่องปรุงมันบ่
เรียบร้อยเบิดอ่ะแค่
แม่เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
โอ้
เฮ็ดเองทำเอง
ตัวนี้ปลาแดดเดียวปลาแห้งครับ ปลาหยังนอนี่
เป็นปลาโจกหน่อยนะ
ปลาโจกน้อย
เป็นปลาโจก
ถุงจักบาท
ถุงละ100
ถุงละ100ครับ
ร้อยเบิด้
โอ ถุงละ100ด้วยนี่
อันนี้ถุงละ50
คุณแม่ไปรับเขามาเฮ็ดบ่หรือเขาตากจังซี่แล้วก็ซื้อ
เขาในตลาดซื้อมาแหวเองตากเองอย่างเอง
อ๋อ ครับ อ๋อซื้อจากตลาดซื้อปลาสดจากตลาดแล้วก็ไปแวะตากแห้งเอง
จ้าตาก
แล้วก็มาแพ็คใส่ถุง
แค่ใช้ถุง
ถุงละ100ครับเนี่ย ตัวนี้ปลาส้มเนาะ
นั้นปลา เอือบ ปลาเอือบไปนึ่งไปทอด
อ๋อปลาเอือบอ๋อยังไม่ใช่ปลาส้มแต่เขา
ยัง
ใส่เกลือ
เอือบใส่เกลือจ้ะ
เอือบใส่เกลือครับนี่
ใส่พริกใส่กระเทียม
เป็นหนึ่งใส่กระหล่ำเนาะ
เป็นหนึ่งใส่กระหล่ำใส่ผัก
ครับหวาน ขอบคุณครับ ทางนี้ก็จะเป็นผักนะครับผักปลาทูอาหารทะเล พืชผักต่างๆนะครับส่วนทางนู้นก็จะเป็นเหมือนตลาดทั่วๆไปนะครับ แต่ผมจะพาเพื่อนๆมาดู สินค้าที่เป็นปลานี่แหละครับของตลาดโขงเจียมทางนู้นก็จะเป็น ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับส่วนทางนู้นไก่ย่าง ปลาแห้งนะส่วนทางนู้น แต่จะพาเพื่อนๆมาดูปลาเนี่ยแหละเพราะว่าที่โขงเจียมเขาติดแม่น้ำโขงแม่น้ำมูล ตัวนี้ปลาย่างเด้อดิปลาตะเพียนบ่ครับนี่
ครับผมปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนบังแล้ว
ล้างแล้ว
บังแบบทีๆเลยกินกลางได้เลย
กินได้เลยครับ
ตัวจักบาทครับนี่ขนาดนี้
70 บาทครับ70
70 บาทครับ ปลาตะเพียนครับเนี่ย
ปลาสะอี
ตัวนี้ปลาหยัง
ปลาสะอีครับปลาสะอีปิ้งแล้ว
ปลาซะอี
ฮาเรตัวเป็นมันอย่างตัวหนึ่งตัวนี้ปิ้งแล้ว
อ๋อ จักบาทครับนี่ตัวนี้
100ครับ
100วู้ แสดงว่าอร่อยนะนี่แพง
มันแซ่บ
ปลาชะอี
มันอร่อย
ไม่เคยกิน และไม่เคยเห็น
อันนี้ปลาโจก
<laughs> ปลาชะอีด้วยครับน่ากินนะ
นี่ปลาโจก
ปลาโจกครับเนี่ยปลาโจก
ครับ
ปลาโจก ราคา เท่าไหร่ปลาโจก
50 30 บาทครับ
30แสดงว่านี่
100
เมนูเด็ดครับนี่
เมนูเด็ด
100ครับ
กินไปแล้วเมื่อกี้ปลาสะอีปลาสะอี
ปลา ทวนอีกทีนึง ปลาสะอีครับเนี่ย
ใช่ตัวเป็นมันมีอยู่หนึ่งตัว
100นะนี่แสดงว่าเมนูเด็ดเลยครับเนี่ย นี่ปลาตะเพียน
นี่ปลาตาดำ
ปลาตาดำครับ ไม้เท่าไหร่ครับนี่
ไม้ละ50 บาท
ไม้ละ50 บาท ปลาย่างน่ากินครับกินกับข้าวเหนียวตัวนี้ปลาขาวตัวนี้อร่อยนะอย่ามองข้ามนะเนี่ยอร่อยนะเนี่ย <laughs> ปลาขาว โรยเกลือย่าง ข้าวเหนียวแจ่วบองสุดยอดนะนี่ นี่ยิ่งมีนี้ด้วยนี่
กินไปแล้วครับบางหันกิน
นี่สมพักเสียนครับพี่น้อง
แน่
โอ้เข้ากันยางคักเลยเนี่ย
เอากัน
ข้าวเหนียวสมพักเสียนแล้วก็แจ่วบองนี่ วะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเลย ไม้20นะครับนี่ โอ้น่ากินจังเลย นี่มาดูปลาสดครับตัวนี้ปลาเนื้ออ่อนนะเนี่ย
ใช่ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนตัวนี้ปลาโจกนะพี่
ครับปลาโจกเล็ก
ปลาโจกครับนี่ไซส์เล็กนะไซส์ใหญ่
ได้ครับนะใช่เหมือนตอนนั้น
นี่ไซส์ใหญ่อยู่ทางนู้น
เหมือนที่เอาไปปิ้ง
อ๋อครับครับ ตัวนี้แปรรูปเป็นปลาส้มเนาะ ปลาตะเพียนครับ นี่ปลาบึกไหมหรือปลาสวาย
ปลาบึกครับ
ปลาบึกกับปลาสวายมันเหมือนกันเขาดูยังไงให้มัน แยกกันได้
จะมีหัวมันจะคนละอย่าง
อ๋อดูที่หัวมัน
หัวตู้ตู้ปลาบึก
ปลาบึกสิหัวตู่ตู่
จ้าตัวนี้
หัวตู่ตู่คือหัวมันสั้นๆ
จ้าตัวนี้หัวแหลมแหลม
<laughs> หน้าสั้นๆแต่ปลาสวายจะหัวแหลมๆอ๋อนี่คือวิธีการดูนะครับ
จ้า
ปลาบึกจะหัวสั้นๆแต่ปลาสวายจะหัวแหลมๆเขาว่าอย่างนั้น ผู้ชำนาญการเรื่องปลาครับ ตัวนี้พวงจักบาทครับนี่
พวงละ100จ้า
พวงละ100ปลาโจกเนาะ
ปลาโจ
ปลาโจกกับปลานี่
ปากปลา
ปลาป่าครับเนี่ย ปลาโขงเจียมเด้อพี่น้องนี่
นั่นแหละปลาสอีนั่นแหละครับ
ปลาสะอีเนี่ย เอามาดูใส่กันเลยครับนี่ของแพงนะเนี่ย นี่ของแพงครับเนี่ย นี่100ครับเนี่ยมาดูตัวสดมันครับนี่ ปลาสะอี
ตัวนี้120 บาท
ปลาสดนี่120ปิ้งแล้วนี่100ครับเนี่ย มันสวยด้วยนะ สวย
เอาไปลาบไปก้อยลาบเตี้ยก็ได้ครับลาบเหมือนปลาตองอ่ะ
อ๋อลาบแบบปลาตองวะ
เหมือนปลาตอง
เขาบังที่ทีแสดงว่าก้างมันหลายแต่ก้างมันเล็ก
ก้าง
ก้างเล็ก
ใช่ก้างเล็ก
แล้วเขาเลยบังครับ
เอามีดตัดแล้วไงมันก็เลยไม่มี
บังที
โดนมันสองพ่วงก็บ่ได้ขาย
ปลาชะอีครับ ครั้งแรกในชีวิตที่ผมรู้จักปลาชะอีครับ นี่เลยครับ120นะนี่ ปลาชะอีขอบคุณมากครับ โอ้วันนี้ได้ความรู้ <laughs> ตลาดโขงเจียมนะครับนี่ช่วงสายๆผมนึกว่าตลาดเขาจะวายแล้ว
ตอนเช้า
เขาจะมีเช้ากับเย็นเนาะ แต่ว่าก่อนเที่ยงเขาเริ่มวายแล้วพ่อค้าแม่ค้าเริ่มกลับบ้านนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นปลาครับนี่ปลาเล็ก ปลาขาว ปลาขาวขายโลจักบาทครับ
30 บาท
30 บาทนะครับนี่ เอาไปทำปลาส้มไปทำปลาล้าเนาะหรือจะไปทอด กินกรอบๆก็อร่อยนี่ปลาโจกครับ ปลาโจกปลาโจกไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่อยู่ทางนู่น
ปลาหวาน
<laughs> ตัวนี้ปลายอนครับพวงกี่บาท
ปลาย่อนจ้ะ 200
พวงละ200 200หรือ100 100แม่ค้ากินข้าวยังข้าวเช้า
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ ปลาตอง นี่ปลาแปลกๆครับเนี่ย
ปลาดินม้า
นี
ปลาปานปลาดินม้ายังมาทัน
่ ปลาอะไรครับนี่
ปลาปานปลาดินม้า
ปลาปานหรือว่าปลาลิ้นหมาครับเนี่ย อ๋อ ยังสดๆเลยนะเนี่ย ทอดละมั้งเนี่ยปลาอย่างนี้
จ้า ทอดปิ้ง
ปลาลิ้นหมาครับนี่ท้องเขาเนี่ยท้องเขา ภาษาลาวเขาเรียกว่า
ปลาดินหมา
ปลาปาน
ปลาดินหมาปลาปลาไป
ปลาปานปลาลิ้นหมาปานหมายความว่ามันด่างนะเนี่ย
บ่ฮู้คือกัน
แมนบ่ ปานก็แสดงว่ามันด่างๆนี่เขาเลยเอิ่นปลา
เนาะ เขาเอิ้นปลาปลาก็เลยเอิ้น
เลยปลาปานครับ หรือว่าปลาลิ้นหมาครับเนี่ย นี่ปลาขาว ตะเพียนเนาะนี่
จ้า
ปลาโจกเยอะเนาะ
ค่ะ
ปลาโจก ตัวนี้หางแดงๆเขาเอิ้นปลาอย่างครับ
ปลาบักโม่งค่ะปลาบักโม่ง
ปลาบักโม อ๋อปลาบักโมครับ นี
ปลาเสื่อ
ปลาเสือปลาเสือพ่นน้ำไหม น่าจะปลาเสือพ่นน้ำแล้วนี่
ปลาเสือหนามค่ะบ่แม่นปลาเสือผลหนามมันปลาเสือหนาม
ปลาเสือครับนี่ สวย โอ้เห็นปลาหลากหลายครับนี่แหละปลาแม่น้ำมูลตัวนี้ปลากระแยง
ปลากระแยงปลาย่อนจ้ะ
ปลาขยงปลายอนครับเนี่ย เป็นถาดขายเป็นถาดเนาะ
ขาด50 บาท
ถาดละ50 บาทครับซื้อไปทอด
ค่ะ
ต้มยำก็อร่อยนะ ต้มอร่อย พวงละ
100
100
แข็งเดี๋ยวลงเลยนะปลากันนะ
นะครับปลาแม่น้ำโขงส่วนใหญ่เขาจะได้จากแม่น้ำโขงอะเนาะ
ค่ะ
แม่น้ำมูลมีบ่
มูลเฮาก็มีอยู่ค่ะแต่ส่วนนี้บ่ค่อยมีปานใดเพราะว่ามันทันได้เข้ามาค่ะถ้าน้ำฝนตกแล้วน้ำขึ้นแล้วมันจะเข้ามูลเบิดหมด
อ๋อ ฤดูน้ำฤดูฝนปลามันจะเข้ามาที่แม่น้ำมูล
ค่ะ จ้า
อ๋อเพราะว่าแม่น้ำสองสีอยู่ตรงนี้นะครับจุดเชื่อมระหว่างแม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขงนะครับ
โขงกับมูลกับโขงมันต่อกันค่ะ
แสดงว่าหน้าแล้งมันก็ลงที่โขงเป็นส่วนใหญ่ปลาจะอยู่ที่โขง
จ้า
นี่เป็นความรู้นะครับที่ได้จากแม่ค้าหรือว่าคนในพื้นที่ในท้องถิ่นตรงนี้นะครับ ตลาดโขงเจียมนะครับนี่ ใครชอบเมนูปลาใครชอบกินปลาแม่น้ำโขงแม่น้ำมูลนะครับมาที่นี่ได้เลยครับไม่ผิดหวังช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นแต่ถ้ามาช่วงเที่ยงนี้แม่ค้ากลับแล้ว
ครับค่ะแล้วก็ช่วงเย็นอีกบ่าย 3
ช่วงเที่ยงเขาไม่อยู่แล้วครับ ประมาณบ่าย 3เขาก็จะเริ่มมาตั้งใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้ว4 โมงกว่าแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ ตลาดโขงเจียมนะครับมีไปสุดทางนู้นทางนู้นก็จะเป็นโซนเนื้อหมูนะครับเนื้อหมูเนื้อไก่ไข่ นะครับพริกกระเทียมหอมอะไรอยู่ทางนู้นแหละอาหารแห้งนะครับ แต่ว่าจะมาเน้นให้เพื่อนๆดูตรงที่เมนูปลาตรงนี้นะครับวัตถุดิบ อาหารจากธรรมชาติในท้องถิ่นนะครับแม่น้ำมูลแม่น้ำโขง ที่นี่ตลาดโขงเจียมครับ